สวัสดีค่ะทุกๆคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอสวัสดีทุกคนทั่วมุมโลกนะ วันนี้ จะพาทุกคนมาทำ diy ที่ฝาผนังบ้านของเรา จะเห็นจิตรกรน้อย วาดภาพบนฝาผนัง เด็กหนึ่งขวบ จนถึงสองขวบ ก็จะเห็นลายภาพ ฝาผนังที่เขาได้เพ้นไว้ให้เรานะทุกคน ตรงนี้ ก็เลยจะชวนทุกคนมาทำ diy ส่วน ตัวที่เขาเขียนไว้นี่ก็ไม่รู้ว่าเขียนอะไรมั่งนะ พ่อแม่ก็ต้องมาทำการลบออก เพราะว่า เราจะย้ายบ้านกัน เราก็เลยต้อง ลบ ภาพ ของจิตรกรน้อยออก ก็จะมีเยอะเลยค่ะทุกคน คนนี้นะคะ จิตรกรน้อยตอนนี้สองขวบสามเดือนแล้วทุกคน เห็น ไหมคะทุกคน อ่าอย่าเอาไปตีหวยนะคะ เพราะว่าดูไม่ออกเหมือนกัน ตัวนี้ diy ชวนทุกคนมาทำก็คือว่ามาลบสีเทียนนะทุกคน ออกจากฝาผนัง ตัวปากกาโอเคมันหลุดออก แต่ว่า ตัวสีเทียนเนี่ย มันยิ่งมันหลายปีซึมเข้าไปแล้ว มันจะไม่ค่อยอยากออกนะอ่ะก็ไปอ่านดูใน Google มันมีอยู่แปดอย่าง ก็เลยเลือก อยู่ สามสี่อย่างมาลองใช้ดู มันไม่ออกนะ เออ ก็เลยมาเลือกตัวนี้ นะ ตัวยาสีฟัน ยาสีฟันแบบไหนก็ได้ทุกคน เอามาป้าย ค้างไว้นะ พอป้ายค้างไว้สักสิบสิบห้านาที เห็นไหมคะทุกคน มันจะไม่มีแล้วนะ แต่คุณต้องใช้แปรงสีฟันขัดออกด้วยนะ ไม่ใช่ว่าคุณป้ายแล้ว สิบสิบห้านาทีหรือครึ่งชั่วโมงแล้วคุณรอเช็ดออก ไม่ใช่นะทุกคน ตรงเนี้ย เราป้ายประมาณสิบห้านาที แล้วเราก็ใช้แปรงสีฟันขัดออกนะ ตามลายเลยที่เขาเขียนไว้นะ อ่ะแปรงไปตามลายที่เขาเขียนไว้ ถ้าแปรงขัดขวางมันจะช้าหน่อย แต่ถ้าว่าเราเราขัดไปตามลาย ตามลายยาวที่เขา ขีดเขียนไว้นะคะอ่ะมันจะออกง่ายหน่อย ก็เลยใช้วิธีป้ายไว้นะคะทุกคน ค้างไว้เลย ยี่สิบสามสิบนาทีค้างไว้เดี๋ยว เรามาทำการขัดมันออกนะ เพราะว่าทำไปสองที่แล้ว
No, no,
สามที่ตรงนี้มันออกนะ
do,
แล้วดูนะ
no,
ลายใหญ่ๆ knock knock โอเค knock knock go hit the door knock knock แล้วตรงนู้นนะคะ
do, no, do,
อ่า เราจะดูว่ามันจะออกให้เราไหม เดี๋ยวมาดูแปรงขัดกันตอนนี้ป้ายยาสีฟันไว้แล้ว ได้เวลาแล้วแหละ เดี๋ยว
E, E, do,
ชวน ทุกคนมาทำ
mm,
ทุกคนอาจจะมีปัญหาอยู่ตรงที่ว่า ใครมีลูกนะคะ จิตรกรน้อยก็จะชอบวาดเขียนตามฝาผนังให้เราเนาะ อ่า หรือใครไม่ย้ายบ้านก็แล้วแต่อยากจะลบส่วนตรงนั้นออกนะคะ มันก็จะออกตรงนี้ทุกคนเห็นไหมคะ ออกแล้วนะคะ แปรงตามยาวเลยนะ
mm,
ใช้น้ำส้มสายชู น้ำส้มสายชูก็ไม่ออกนะคะ แอมโมเนียก็ไม่ออก แอลกอฮอล์ก็ไม่ออก
do, do,
ตัวนี้เป็นตัวที่สี่นะคะ ที่ใช้อยู่ ยาสีฟัน
no,
เออ ยาสีฟันคือมันได้ผลนะทุกคน มันออก ตัวสีเนี้ย ตั้งแต่ปีที่แล้วนะทุกคน สีเทียนมันก็จะซึมซับเข้าไป แต่ด้วยความที่ว่าเราจะย้ายบ้านกันนะ เพราะเรากดดันกันมาก ทีแรกเราจะรอให้ green card มา คือเราไม่รอแล้ว
do,
green card เดี๋ยวเราไป drop ไว้ ถ้ามันมาไวเราก็ drop ไว้ที่ไปรษณีย์นะคะ แต่ถ้าเกิดว่ามันมาช้าเราเปลี่ยนที่อยู่ทันนะ ก็ไปส่งเราที่นู่นเลยที่ที่ที่ใหม่ที่เราจะไปนะคะ เห็นไหมคะทุกคน เดี๋ยวให้ดูนะคะ
da, do,
เคลียร์มันออกนะคะทุก คน อันนี้คือรอยขัดใหม่นะ
da, da, di, di, do,
คือมันออกนะ
do.
คือมันออกนะคะทุกคนเห็นไหมคะ อ่า ใช้ยาสีฟันได้ผลนะคะ ใช้แอมโมเนีย น้ำส้มสายชู แอลกอฮอล์ แอลกอฮอล์ที่เช็ดเล็บนะคะ ไม่ออกนะคะ แอมโมเนียแต่แอมโมเนียก็ไม่ออกนะ แล้วก็ไอ้น้ำส้มสายชูก็ไม่ออกนะคะทุกคน แต่ตัวยาสีฟันนี้ออกนะคะ แต่คุณต้องทำการป้ายไว้ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที ถ้าอยากให้นานก็สามสิบนาทีไปเลย แล้วก็ค่อยมาทำการอ่ะเช็ดออก อันนี้คือสิบนาที ตัวนี้คือสิบนาทีนะคะ อ่า พอลดป้ายเสร็จแล้วก็ไปจับโทรศัพท์มาทำอยู่ มาทำคลิปแชร์เพื่อนๆทุกคนนะคะ อ่า เห็นไหมคะ เห็นไหม มันออกนะทุกคน อ่า ก็มาดูลายนี้กันนะคะ ลายชัดๆกันเลยนะ ว่ามันจะออกไหม ถ้ามันไม่ออกเราก็ป้ายค้างไว้นะคะ อันอื่นยังออกเลย ชวนพ่อแม่พี่น้องทุกคนมาทำ diy อันนี้ก็คือ diy เหมือนกันนะคะ เห็นไหมคะทุกคน แปรงสีฟันสละเลยค่ะ อ่า สรุปว่าออกนะคะ เขามีทั้งหมด แปด วิธีนะ อ่า ทำการลบสีเทียน แล้วก็น้ำร้อนนะคะทุกคน น้ำร้อนจัด แต่น้ำร้อนจัดยังไม่ได้ลองนะ เพราะว่าลูกเดินไปเดินมากลัวเขาชน เราจะลวกตัวเขาซะก่อน เห็นไหมคะ มันออกนะคะ อ่า เห็นไหม ออกนะคะทุกคน พ่อเขาไม่มีเวลาทำนะคะ เขาก็เลยยกตำแหน่งนี้ให้เราทำ เพราะว่าเราเป็นต้นเหตุที่ซื้อสีเทียนมาให้ลูกในวันเกิด เพื่อลูกจะได้วาดเขียนนะ แล้วทีนี้ลูกก็วาดเขียนให้จริงๆค่ะ วาดเขียนให้ตามฝาผนัง ภูมิใจมาก Appreciate Appreciate honey. Yes. Thank you to give me job. Yeah. เห็นไหมคะทุกคน มันออกนะคะ อ่า อันนี้เป็นสีเทียน สีเทียนค่อนข้างที่จะออกยาก Yes baby อันนี้เป็นรอยปากกานะ เผลอไม่ได้นะคะทุกคน เผลอเป็นเขียนรอยปากกาก็ออกนะคะ สีเทียนนี้เป็นปีแล้วนะ ใช้เวลาในการขัดนานหน่อยนะ เพราะว่ามันข้ามปีแล้วอะทุกคน พ่อเขาก็เลยอ้างว่ามันเป็นความผิดของเธอ เธอซื้อสีมาให้ลูก ถ้าเธอไม่ซื้อสีมาให้ลูก ลูกก็คงไม่เอามาเขียนแบบนี้ เพิ่นน่ะ โอ้ย เดี๋ยวจะมาเล่าให้ทุกคนฟังนะคะว่า ทำไมเราจะทำการ มองบ้านย้ายบ้านกระทันหัน ไม่รอ green card มา ถ้ารอ green card มาก็ โน่นนะคะ ประมาณ อีกครึ่งปีหรือว่า ยังไงไม่รู้ green card นะคะ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง ถ้าเจอ เจ้าของบ้านแบบนี้ก็ไม่ไหวนะคะ ชอกชอก โอเค คือมันออกนะคะทุกคนเห็นไหมตรงนี้เหลืออยู่จุดนึง ให้ พ่อแม่พี่น้องทุกคนดูนะคะ ถ้า มีจิตรกรน้อยไปวาดฝาผนังนะ อยากทำการลบออกทำยังไงมันก็ไม่ออกหลายวิธีแล้ว ลองมาใช้วิธียาสีฟันป้ายนะคะ อ่าแล้วเราก็ใช้แปรงขัดค่ะ ขัดตามรอยเลยนะคะ ขัดตามรอยที่เขาเขียนเลย มันก็จะหลุดออก อันนี้รอยใหม่ ถ้าป้ายไว้นานยิ่งขัดง่ายนะคะทุกคน อันนี้ป้ายไว้นานละ ยิ่งขัดง่าย โอเคค่ะ ก็มาให้ ทุกคนได้รับชมนะคะ ว่า เราลบออก ได้จริงๆนะคะทุกคน เราลบมันออกได้จริงๆ เดี๋ยว ตรงนู้นนะคะ เก็บไว้ก่อน แค่นี้ก็หอบแล้วค่ะทุกคน บ๊ายบายนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยเนาะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มันมีประโยชน์ยังไง ก็ฝากกดแชร์ ไปด้วยนะคะ เพื่อคนอื่นที่เขามีปัญหาอยู่เขาจะได้ ใช้วิธีเดียวกันนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ บ๊ายบาย